นะครับก่อนอื่นแล้วก็ขอพระคุณก็ขอสวัสดีก่อนแล้วก็ วันนี้จะมีคำถามเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพนะครับผม PDCA เนี่ยก่อนอื่นก็ต้องถามเรื่องการออกแบบครับผอว่าการออกแบบระบบประกันคุณภาพของโรงเรียนเนี่ยท่านผอมี แนวคิดในการออกแบบอย่างไรในส่วนนี้ครับ
การออกแบบในส่วนของตรงนี้เราก็ก่อน เราก็ต้องดูทิศทางของเขตพื้นที่เป็นตัวหลักนะครับโดยเฉพาะคนที่รับประกันในเรื่องประกันคุณภาพ เขาจะ พูดคุย เขาจะพูดคุย แล้วก็กำหนดแนวทางกำหนดแนวทางมาให้เราว่า โดยเฉพาะ เรื่องของ SAR ที่เรารายงานอยู่ SAR ที่เรารายงานอยู่ที่เขาจะกำหนดมาให้ ซึ่งในแต่ละปีมันจะไม่เหมือนกัน นะครับหมายว่าในแต่ละมาตรฐานนี่ดำเนินการอย่างไรหลังจากนั้นก็โรงเรียน ก็จะมีการประชุม นะประชุมพูดคุยนะแล้วก็รวมไปถึง กำหนดผู้รับผิดชอบนะครับในแต่ละมาตรฐานในแต่ละตัวชี้วัด นะครับเพื่อที่จะให้ มาคุณครู เขารวบรวมเป็นคนรวบรวมเพราะว่าแต่ละมาตรฐานนี้ก็ใช้ ข้อมูลค่อนข้างเล็ก ก็เป็นอย่างประมาณนั้น
แล้วก็ขอถามนอกเข้าไปนิดนึงก็คือทางโรงเรียนไอ้ PDCA หรือว่าการคุณภาพของโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนมีโมเดลของตนเองหรือเปล่าหรือว่าใช้ของมาตรฐาน PDCA ของ ทั่วไปเลยครับก็คือหรือว่ามีชื่อโมเดลแยกเป็นของตัวเองนะครับ
โรงเรียนมีโมเดลของตัวเองนะก็คือ KKNS โมเดล อันนี้เป็นควบคุม กรอบ นะครับในการทำงานว่าทุกอย่างของโรงเรียนนี่เราใช้ตัวนี้นะครับ KKNS โมเดล
นอกจากเรื่องการประกันไม่อยู่ดังนั้นขอรวบคำถามมาที่ถามผอเลยนะครับในด้านการวางแผนงานเนี่ยด้านการวางแผนงานของPDCA นะครับก็คือ หัวหน้าฝ่ายงานประกันคุณภาพเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผอว่ามีการวางแผนงานอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ในขั้นวางแผนนี่ที่จริง ตัวที่เราเอามาดำเนินการนี่นะมันมาจากสนสที่เขามาประเมินว่าในรอบ 4-5 ปีข้างหน้านี่โรงเรียนจะ มีทิศทางในการพัฒนาอย่างไร นะหลังจากนั้น นะเราก็มากำหนดในแผนคุณภาพ นะแผนคุณภาพนะครับนะแล้วก็แผนปฏิบัติการประจำปี แผนคุณภาพนี่ก็คือแผน4 ปีแผน5 ปีขึ้นอยู่กับของแต่ละสถานศึกษาเป็นวงกว้างๆนะครับนะแต่ ในแต่ละปีการศึกษานี่เราไม่ใช่แผนปฏิบัติการประจำปี นะครับนะมาเป็นตัวกำหนด นะ แล้วก็สุดท้าย นะโครงการที่เราจัดไปเพื่อที่จะให้ไปบรรลุเป้าหมายต่างๆเหล่านี้ นะครับนะเราก็จะมีตัวรายงานโครงการกิจกรรม นะครับนะว่าแต่ละโครงการที่เรา ไปจัดให้กับนักเรียนแล้วนี่นักเรียน นะ ก็ทั้งหมด มันได้ผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะก็ ขอให้ท่านกลับมาประเมินนะครับนะว่าผลสุดท้ายนะครับนะว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
นะครับดังนั้นคำถามต่อไปก็จะเป็นคำถามที่โยงกับคำถามที่แล้วนะครับเมื่อเราได้ออกแบบวางแผนแล้วก็ดำเนินงานแล้วเนี่ยการตรวจผลเนี่ยนะครับการตรวจผล PDCA เนี่ยทางโรงเรียนนะครับมีการตรวจผลอย่างไรนะครับแล้วก็คาดหวังอะไรกับ PDCA แล้วเมื่อคาดหวังแล้วนะครับเมื่อได้ผลมาแล้วตรวจผลเสร็จแล้วนะครับทางโรงเรียนเนี่ยได้นำ PDCA ตรงนี้นำไปใช้อย่างไรบ้าง
ก็นำไปใช้
ก็คืออยากจะสอบถามนะคะว่าในฐานะที่เป็นครูปฐมวัยเนี่ยค่ะต้องช่วย ดูแลหรือเกี่ยวข้องกับการจัดทำงานประกันคุณภาพ SSI อย่างไรบ้าง
นะคะในฐานะที่เป็นครูปฐมวัยนะคะก็คือ เป็น บุคคลคนหนึ่งที่ต้องคัดกรองนะคะของเด็กปฐมวัยตั้งแต่อนุบาล1ถึงอนุบาล3เพื่อดูว่าเด็กแต่ละคนนั้นนะคะ มีพัฒนาการหรือว่ามี คุณภาพแต่ละด้านเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ สิ่งที่เราต้องดูสิ่งที่ต้องช่วยเหลือโรงเรียนในการรายงานประกันคุณภาพภายในก็คือเราต้องดูทั้ง3ด้านก็คือ1ด้านคุณภาพเด็กด้านคุณภาพเด็กนั้นก็จะมีเราก็จะดูว่า เด็กมีพัฒนาการทั้ง4ด้านไหมอย่างเช่นด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจด้านสังคมด้านสติปัญญานะคะนั่นคือด้านคุณภาพเด็กซึ่งแต่ละด้านเหมือนกับด้านร่างกายก็จะมีตัวบ่งชี้เราก็ต้องประเมินตามนั้นนะคะแล้วก็ด้าน ผู้บริหารด้านบริหารก็คือจะเกี่ยวข้องกับผู้บริหารอย่างเช่นมีครูครบชั้นไหม มีสื่อเทคโนโลยีต่างๆที่จะช่วยในการ จัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัยมากน้อยเพียงใดสนามเด็กเล่นมีความพร้อมอะไรไหมแล้วก็ด้านที่3ก็คือด้าน การจัด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายอย่างเช่นดูว่ามีหลักสูตรไหมคุณครูมีแผนการจัดประสบการณ์ไหมมีงานวิจัยไหมที่จะไปถ้าเกิดว่าจัดกิจกรรมแล้วจัดประสบการณ์แล้วเด็กมีปัญหาเราก็สามารถเอางานวิจัยตรงนี้ค่ะไปช่วยแก้ปัญหาให้เด็กประมาณนั้นนะคะนั่นคือบทบาทของครูปฐมวัยในการจัดทำรายงานการประกันคุณภาพภายใน ค่ะ
ในฐานะครูปฐมวัยค่ะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไรให้มีประกันคุณภาพบ้าง
เก็บรวบรวมข้อมูลเราก็จะดูว่าเขาต้องรายงานข้อมูลอะไรบ้าง ทีนี้ข้อมูลที่เรารายงานส่วนมากเราก็จะจัดเก็บเป็น รูปภาพนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละด้านว่าด้านคุณภาพเด็กเราก็จะมีว่าพัฒนาการร่างกายด้านอารมณ์จิตใจด้านสังคมและสติปัญญาเด็กแต่ละกิจกรรมเราก็จะเก็บภาพไว้เพื่อว่าเป็นข้อมูลว่าเราก็ได้รวบรวมข้อมูลนะคะนอกจากนั้นเหมือนกับคุณภาพเด็กเราก็ต้อง มีการประเมินเขาเรียกว่าประเมินพัฒนาการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็จะอยู่ในแบบบันทึกประเมินพัฒนาการเพื่อให้รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็เราก็จะรายงานในภาพรวมของเด็กๆนอกจากนั้นนอกจากว่ามีภาพกิจกรรมแต่ละพัฒนาการทั้งสี่ด้านแล้วเราก็จะมีกิจกรรมเพื่อเสริม ให้กับเด็กโดยจะจัดเป็นโครงการ จัดเป็นโครงงานเพื่อที่จะให้เด็กได้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านได้เต็มตามศักยภาพแล้วก็มีโดยเด็กได้มีส่วนร่วมเป็นสำคัญ น้องไปก่อน เป็นสำคัญนะคะก็จะมีเก็บรวบรวมก็ส่วนมากก็จะเป็นน้องๆไปก่อนค่ะก็ส่วนมากก็จะเป็น รูปภาพแล้วก็ข้อมูลแล้วก็เราก็ไปสังเคราะห์อีกทีนึงค่ะ
ค่ะอยากจะสอบถามคุณครูว่าเราสามารถนำผลของงานประกันคุณภาพไปใช้ได้อย่างไรบ้างและคุณครูมีความคาดหวังเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพอย่างไรและอยู่ในระดับใดคะ
สำหรับคุณภาพภายในนะคะเราก็ต้องจัดทำทุกปีอยู่แล้วทีนี้เราก็จะมีการรายงานให้กับ กรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนทราบว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ปฐมวัยมีพัฒนาการหรือมีข้อมูลแต่ละด้านเป็นอย่างไรบ้างแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ส่งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4แล้วก็จะเอาข้อมูลตรงส่วนนี้ค่ะส่งให้กับสมศเพื่อจะได้ลงมาดูว่าที่เรารายงานไปอ่ะข้อมูลเป็นจริงตามที่เรารายงานไปไหมถามว่าเราคาดหวังไหมเราก็คาดหวังว่าเราก็อยากจะให้ ประเมินผลการประเมินของเราอยู่ในระดับดีตลอดแต่ว่ามันต้องประกอบด้วยหลาย ๆ อย่างอย่างเช่นเด็กแต่ละปีมันไม่เหมือนกันความพร้อมของเด็กแต่ละปีก็แตกต่างกันแล้วก็ครูบางคนก็มีประสบการณ์แตกต่างกันอย่างเช่นถ้าครูเกษียณไปเนี่ยเรารับครูใหม่มาเนี่ยครูใหม่ก็อาจจะไม่มีประสบการณ์มากกว่าเหมือนกับครูที่อยู่เมื่อก่อนลูกทำให้ตัวแปรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราหวังไว้ต้องระดับดีบางทีมันก็ไม่ได้เพราะว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ ได้ไหมลูกคำตอบ